ตกลงแล้วจะยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารจะเกณฑ์ทหารเกณฑ์ไพร่พลไปช่วยรบที่ประเทศไหน รัฐบาลไม่สามารถตัดสินใจได้หรอครับ ตกลงแล้วรัฐสภา ของเราไม่สามารถ ถกเถียงเพื่อออกกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการทหารได้เลยเหรอครับ ถ้าเป็นอย่างที่พูดมา การดำรงอยู่ของกองทัพในวันนี้ คือรัฐอิสระครับ โดยความเห็นชอบของสภากลาโหมโดยความเห็นชอบของสภากลาโหมโดยความเห็นชอบของสภากลาโหมเต็มไปหมดเลยครับ คำถามคือ สูเป็นไผวะ ภาษาเขมรแถวบุรีรัมย์บ้านเกิดผมถามว่ายึงกรณา Who are you เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ ผมเชตวันเตือประโคนสสพรรคประชาชนจังหวัดปทุมธานีนะครับตัวแทนประชาชนชาวเทศบาลเมืองคูคตเทศบาลเมืองลำสามแก้วและเทศบาลเมืองลาดสวายครับ ขอร่วมอภิปรายสนับสนุนร่างพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมที่เพื่อนสมาชิกจากพรรคประชาชนของผมเป็นคนเสนอเข้ามานะครับท่านประธานครับวาระหนึ่งในชั้นรับหลักการแบบนี้ผมคงอภิปรายให้เห็นในภาพกว้างว่าทำไมเราต้องเห็นด้วยกับร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วยหัวข้อที่ผมตั้งไว้เป็นชื่อนะครับว่าทลายรัฐอิสระในการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆครับ ผมขอเริ่มต้นด้วยการเชิญชวนเพื่อนสมาชิกครับฟังโขดสำคัญจากบทความที่ชื่อรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมไทยของอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์ดังนี้นะครับ ในเมืองไทยนั้น รัฐธรรมนูญถูกฉีกบ่อยและฉีกได้ง่ายเสียยิ่งกว่าระเบียบสตึสตึอะไรสักอย่างของกระทรวงทบวงกรมนอกจากนี้มีกฎหมายกฎกระทรวงระเบียบที่ขัดกับรัฐธรรมนูญอยู่มากมายโดยเจ้าของระเบียบและผู้บังคับใช้ระเบียบไม่ได้ตะขิดตะขวงใจอะไรเลย ประโยคนี้นะครับมาจากบทความที่ตีพิมพ์ตั้งแต่ปี 2534 ครับตีพิมพ์หลังเหตุการณ์รัฐประหาร 23 กุมภาพันธ์ 2534 โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือรสช.ที่นำโดยพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ไม่นานนะครับ รัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมไทยกำลังบอกกับเราว่า ต่อให้มีรัฐธรรมนูญที่เป็นลายลักษณ์อักษรซึ่งเราถือกันว่าเป็นกฎหมายสูงสุด ข้อบังคับระเบียบใดจะขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญไม่ได้แต่ที่สุดแล้วรัฐธรรมนูญ ถูกฉีก ได้อย่างง่ายดายครับ ง่ายเสียยิ่งกว่าพระราชบัญญัติง่ายเสียยิ่งกฎกระทรวงบางฉบับเสียอีกนะครับท่านประธานสิ่งที่ดำรงอยู่อย่างไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนี้จะไม่ถูกแปรเปลี่ยนแม้ฉีกรัฐธรรมนูญไปมากมายขนาดไหนก็ตาม ก็จะยังคงมีบทบาทสำคัญนี่แหละครับคือสิ่งที่เราเรียกกันว่ารัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมไทย และกองทัพก็เป็นหนึ่งในสถาบันสำคัญในรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมไทยนี้ด้วยครับ และพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมที่เพิ่มอำนาจให้กับทหารทุกครั้งที่มีการยึดอำนาจ ก็เป็นกฎหมายระดับพระราชบัญญัติที่น่าจะแก้ไขยากกว่าการฉีกรัฐธรรมนูญเสียอีกนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะท่านประธานคำว่ารัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมไทยในที่นี้ไม่ได้ เป็นความหมายที่ดีนะครับนี่เป็นเรื่องที่ผิดหลักสากลเป็นสิ่งที่น่าจะเรียกว่าอวัฒนธรรมมากกว่า ท่านประธานครับที่ถูกที่ต้องที่ควรไม่ว่าจะเป็นการปกครองในระบบไหนก็ตามกองทัพควรมีอำนาจแต่น้อยนิดเท่านั้น พูดง่ายๆว่ากองทัพจะทำอะไรจะปฏิบัติการอะไรต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนอื่นครับ ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่อำนาจเป็นของกษัตริย์ ระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจเป็นของนายกรัฐมนตรีหรือประธานาธิบดี ระบอบหรือแม้แต่ระบอบเผด็จการ ที่อำนาจเป็นของผู้เผด็จการต้องเป็นอย่างนี้ครับเป็นตามนี้ครับเว้นแต่ว่าทหารจะเป็นผู้เผด็จการเสียเองนะเขาถึงจะมีอำนาจสูงสุด กองทัพ ซึ่งเป็นคนถืออาวุธควรมีอำนาจแต่น้อยนี่คือหลักการสากลครับแต่ทีนี้พอเรามาดูพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมพ.ศ. 2551 เราก็พบว่ากองทัพโดยปฏิบัติการในนามของสิ่งที่เรียกว่าสภากลาโหมนั้นมีอำนาจล้นเกินครับท่านประธาน มีอำนาจล้นเกินมีอำนาจสารพัด โดยสิ่งที่ระบุอยู่ในกฎหมายฉบับนี้อาจจะบอกว่ามีแค่6เรื่องสำคัญผมเปิดดูแล้วครับ6เรื่องสำคัญในหน้านี้ผมคงไม่ขอกล่าวซ้ำนะครับเดี๋ยวเพื่อนสมาชิก ท่านอื่นอาจจะพูด ต่อไปว่ามีอะไรบ้างเรื่องอะไรบ้าง เหมือนจะมีแค่6ข้อนี้นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วทั้งหมดนี้ไอ้คำนิยามคำจำกัดความว่าเกี่ยวกับด้านทหาร สามารถตีความได้กว้างมากๆครับตีความได้อย่างกว้างขวางมากคือตกลงแล้วรัฐบาลไม่สามารถจะมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องทหารได้หรอครับ ตกลงแล้วจะยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารจะเกณฑ์ทหารเกณฑ์ไพร่พลไปช่วยรบที่ประเทศไหน รัฐบาลไม่สามารถตัดสินใจได้หรอครับ ตกลงแล้วรัฐสภา ของเราไม่สามารถ ถกเถียงเพื่อออกกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการทหารได้เลยเหรอครับ ถ้าเป็นอย่างที่พูดมา การดำรงอยู่ของกองทัพในวันนี้ คือรัฐอิสระครับ ผมพาไปดูความเป็นรัฐอิสระของกองทัพอีกเล็กน้อยก็ได้ครับ ในพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม 2551 มาตรา 34 ระบุไว้ว่าในความจำเป็นเพื่อการรบหรือการสงครามการปราบปรามกบฏหรือเมื่อให้ประกาศกฎอัยการศึกให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยความเห็นชอบของสภากลาโหมมีอำนาจบลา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  มาตรา 37 เพื่อป้องกันและรักษาผลประโยชน์แห่งชาติให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยความเห็นชอบของสภากลาโหม มีอำนาจอนุมัติบลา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  มาตรา 38 การใช้กำลังทหารในการปฏิบัติภารกิจเพื่อสันติภาพให้เป็นไปด้วยความเห็นชอบของสภากลาโหมบลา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  โดยความเห็นชอบของสภากลาโหมโดยความเห็นชอบของสภากลาโหมโดยความเห็นชอบของสภากลาโหมเต็มไปหมดเลยครับ คำถามคือ สูเป็นไผวะ ภาษาเขมรแถวบุรีรัมย์บ้านเกิดผมถามว่ายึงกรณา Who are you ไม่ได้มีอะไรยึดโยงกับประชาชนเลยแม้แต่น้อยรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนจะมีนโยบายจะสั่งการอะไรที่ทำเหมือนกับหน่วยที่ทำเหมือนกับกรมหน่วยงานอื่นๆกรมกองอื่นๆก็ทำไม่ได้ฮะถ้าไม่รับความเห็นชอบจากสภากลาโหมอย่างนี้ไม่เรียกว่ารัฐอิสระแล้วไม่รู้จะเรียกอะไรแล้วครับท่านประธานจึงถูกแล้วที่ต้องลดอำนาจของสภากลาโหมให้เป็นเพียงแค่ที่ปรึกษาของรัฐบาลเท่านั้นเป็นแค่สภาที่ปรึกษาของรัฐบาลเท่านั้นครับนี่จึงจะเป็นไปตามหลักสากลที่รัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพครับ สุดท้ายครับท่านประธานนิดเดียว ย้อนกลับไปตอนที่มีการปรับคณะรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คือท่านสุทินคลังแสงซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงกลาโหมท่านได้ไปต่อในครม.เศรษฐา2ก็เพราะท่านจะดำเนินการเรื่องปฏิรูปกองทัพโดยเฉพาะการเตรียมเสนอร่างพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมนี่แหละครับแก้ไขฉบับนี้แหละครับและร่างพรบเกี่ยวกับธรรมนูญศาลทหาร ด้วยคำใหญ่คำโตตอนนั้นนะครับท่านบอกว่าเพื่อหยุดยั้งการรัฐประหารเพื่อหยุดยั้งการยึดอำนาจแต่จากวันนั้นจนวันนี้รอแล้วรอเล่าพี่นี่เฝ้าแต่รอครับ ร่างพรบของเราจ่ออยู่ในระเบียบวาระการประชุมสภาเนิ่นนาน ก็ไม่มีร่างของครม.มาประกบเป็นคู่ครองเราสักที แล้วพอวันนี้เมื่อร่างของพวกเราเข้าสู่การพิจารณาครม.ก็จะตั้งขบวนขันหมากทำท่าจะอุ้มเอากฎหมายนี้ไปศึกษาก่อนครับท่านประธาน เสียเวลาไปอีกปฏิรูปกองทัพ กี่โมงดีครับเนี่ย เสียดายเวลาจริงๆครับขอบคุณครับท่านประธาน